แคมป์ก่อสร้างของบริษัท 27 วิศวกรรมจำกัด ในซอยอินทามระ 14 เป็นหนึ่งในแคมป์ที่ได้รับการติดป้ายสัญลักษณ์จากกระทรวงแรงงาน ยืนยันว่าแคมป์ที่พักแห่งนี้ คนงานทั้ง 127 คน เป็นคนไทยและคนต่างด้าว ได้รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกครบทุกคนแล้ว ซึ่งคนงานก็หวังว่าเมื่อได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว จะมีโอกาสได้กลับมาทำงานในไม่ช้า แม้จะอยู่ภายใต้มาตรการที่เข้มมากขึ้น ก็พร้อมร่วมมือ เช่นเดียวกับบริษัทสยามมัลติคอนจำกัด มีคนงาน 470 คน เป็นคนไทย 70 คน คนต่างด้าว 400 คน ทุกคนได้รับวัคซีนเข็มแรกแล้ว และก็ได้รับการติดป้ายสัญลักษณ์หน้าแคมป์เช่นกัน ตลอดระยะเวลา 1 เดือนที่แคมป์ปิด มีอาหารจากกรมการจัดหางาน โดยกองทุนเพื่อบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว มาช่วยเหลือ 1 มื้อต่อวัน ที่เหลือบริษัทช่วยดูแลแรงงาน อย่างไรก็ตามในห้วงตลอด 1 เดือนที่ปิดแคมป์คนงาน ระหว่างนี้กระทรวงแรงงานตัดสินใจฉีดวัคซีนให้แคมป์สีเขียว หรือแคมป์ที่ไม่พบผู้ติดเชื้อ โดยไม่ต้องตรวจคัดกรองโรค นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานระบุว่า การฉีดวัคซีนเป็นปลายทางสุดท้าย ในขั้นตอนการควบคุมโรคโควิด-19 ของแคมป์คนงาน อีกทั้งบริษัทต้องบริหารจัดการระบบสุขลักษณะในแคมป์ที่พักให้ได้ รวมทั้งยังคงใช้มาตรการ Bubble and Seal คือให้คนงานเดินทางเฉพาะระหว่างที่พักและไซต์งานเท่านั้น โดยไม่แวะที่ใด เพื่อลดการสัมผัสในชุมชน
หลักการตรรกะของความเป็นจริงเราปิดเพื่ออะไรปิดเพื่อเคลียร์มาเคลียร์ให้เขาเป็นคนที่ปลอดภัยไม่ให้เป็นพาหะทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการผมว่าก็ควรจะต้องให้เขาทำงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยด้วยว่า เดิมคำสั่งปิดไซต์ก่อสร้างและแคมป์ที่พักคนงานเป็นเวลา 1 เดือน เริ่ม 27 มิถุนายน สิ้นสุด 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ยังมีคำสั่งที่ 37 ของกรุงเทพมหานคร ลงวันที่ 19 กรกฎาคม เรื่องปิดสถานที่ชั่วคราว รวมถึงแคมป์ก่อสร้าง ทำให้คำสั่งปิดมีผลต่อเนื่องถึงวันที่ 2 สิงหาคมนี้ หรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเชื่อว่าเมื่อถึงวันที่ 2 สิงหาคม ไซต์ก่อสร้างอาจเปิดไม่ได้ทั้งหมด แต่จะทยอยเมื่อพิจารณาหลักฐานการได้รับวัคซีนของคนงาน และการเข้าตรวจของคณะกรรมการร่วม เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อมูลในการพิจารณาปลดล็อกในงานก่อสร้างแต่ละแห่งเป็นรายไป
แคมป์ไหนตรวจแล้ว เราก็จะเอาป้ายไปติดหน้าแคมป์แล้วก็จะพิจารณาเป็นแคมป์ให้เข้าสู่กทมเป็นผู้พิจารณาว่าจะอนุญาตปล่อยได้หรือยังในส่วนนี้ต้องให้ควบคุมโรคติดต่อกทมเป็นผู้อนุญาตนะฮะ
การเร่งฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ เป็นความหวังของแรงงานก่อสร้าง จะได้มีโอกาสกลับมาทำมาหากินเลี้ยงปากท้องอีกครั้ง ทั้งนี้ข้อมูลจากกระทรวงแรงงาน ฉีดวัคซีนให้แก่แคมป์คนงานก่อสร้างไปแล้วกว่า 20,000 คน จากแรงงานทั้งหมดกว่า 83,000 คน เป้าหมายจะเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้ได้วันละ 3,000 คน และจะเร่งฉีดให้ครบโดยเร็ว นิตยาคุณสิม รายงานค่ะ